พูดบ้านเราก็ยังมา เขาเรียกว่า มา ทรงเพิ่นขึ้นสู่สุคติ สัปรายภพ มาทรงดวงจิตวิญญาณ มาเบียดตะกอนพรคุณ ขอเจริญพรขอบคุณทุกหน่วยงาน หรือท่านนำเหรียญมาอะไรไม่ว่าจะเป็นพัดลม เครื่องใช้ไฟฟ้าเหรียญดอกไม้สด ไม่สามารถที่จะพรรณนาอ่านได้ นะ ทั้งโรงทานทั้งขนมบริษัท โกเบต อิ่มคุ้มเต็มคำก็ต้องขนมโกเบตนะ ท่านสุนันท์ท่านก็มาเป็นเจ้าภาพตั้งแต่เมื่อคืนพร้อมทีมงานของบริษัทขนมโกเบตนะนี่อยู่ใน ฤดูกาลนี้ยังดูแลคณะเสียงอีสาน นะ แล้วก็ กาแฟตานกน้อยอุไรพร ปลาเด็กแซ่บปลาลานัวครูครัวเสียงอีสานปลาเด็กตรานกน้อยปลาร้าตานกน้อยอุไรพร หลายๆหน่วยงานก็ยังดูแล นะเพราะฉะนั้นเราจะได้รู้จักดี เจริญพรขอบคุณ ทีมศิลปินหลายๆที่หลายๆแห่งหลายๆ สาขาหลายๆบริษัท ก็จะให้ความเคารพเมตตาหมอลำคณะ ศิลปินจาก เรียกว่าทั่วสารทิศภาคอีสานของเรานั้น หลายๆคณะ ที่ได้อ่านรายชื่อได้นาม บางท่านก็ไม่ได้ทอดผ้าไตรบางสกุลก็ขอประทานอภัยด้วยนะเพราะเวลากระชั้นชิดก็คงไม่เป็นไรหลวงพ่อก็นำมาถวายเองเลย ไม่ว่าจะพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากหลายๆที่หลายๆแห่งนะ
ก็นอนคือจังเรานอน
อ้าวก็คงจะเป็นเวลาเผาจริงแล้วนะ เเวลาเผาจริงแล้วอันนั้นเป็นเจ้าหน้าที่ของเราที่จะดูแลเองเลย นะ วันนี้ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณธรรมวิมลมุนี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์เจ้าอาวาส
ให้เราเองให้เราเองให้เราเอง
วัดมัชฌิมวาทพระอารามหลวงเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี อำเภอเมืองอุดรธานีท่านก็มาเป็นประธานและมาแสดงพระธรรมเทศนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณราชพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านก็มาเป็นประธานในการจะเรียกว่า ทอดอภิจารณาผ้าไตรมหาบังสกุลและเป็นประธานในการประชุมเพลิง เนาะพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลายที่หลายแห่ง ซึ่งคุณแม่ให้ความเคารพนับถือ จากนครปฐม จากวัดโกกมา จากวัดหนองตองโม จากวัดป่าตึงจากเชียงใหม่ หลายที่หลายแห่ง แล้วก็จากจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดอุบลราชธานีนครศรีธรรมราชจังหวัดบุรีรัมย์จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดหนองคายหนองบัวลำพูอุดรธานีจังหวัดเลยโหหลายที่หลายแห่งนะก็ขอขอบคุณ นะขอบคุณท่านพ่อแม่ครูบาอาจารย์ตลอดถึง นะศรัทธาญาติโยมของเราทั้งหลายเลย
ทำเอา
หมายเลขทะเบียน อยู่บ้านมาแล้ว ก็ รถ ที่บ้านพักหมอลำนะ ช่วยไปขึ้นรถได้ด้วยเพราะว่าทีมงานหมอลำเสียงอีสานจะเดินทางไปแสดงที่อำเภอโนนสะอาดบอกว่าได้ เป็นรถของผู้ใดแน่นอนจอดไว้บ้านพักหมอลำเสียงอีสานเด้อทางด้านทิศตะวันออกบ้านหลังใหญ่ นะช่วยไปเลื่อนรถของท่านด้วย
มันมันครอบมันไม่แต่อย่างนั้นไหม
อำนวยความสะดวกให้กับหมอลำคณะเสียงอีสาน
มันครอบไป
วันนี้ก็ยังแสดงอยู่ที่อำเภอโนนสะอาดพรุ่งนี้เจอกันอยู่ที่ บ้านเลขที่ตองห้านี่แหละก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไมตรีชิมหลวงหรือคุณพ่อหลอดนะ เพราะฉะนั้น ก็ ขอ เจริญพรขอบคุณไม่ว่าจะเป็นประธานฝ่ายฆราวาสท่านในห้างทวีใจจริยเอี่ยมอุดม นะอาจารย์ ดอยอินทนนท์ พ่อหมาเอง พ่อจ่าโทนนะดีแล้วว่าทีมงานเนี่ยนี่ ทีมงานต่อฉลาดหน่อยส่งเสริม เอิญแนะนำว่าคู่บาเพื่อนกันเนาะ คู่บาหลอด พญาหลอดเอิญคู่บาเป้เนาะเพิ่นเอิญกันในแบบนั้นยังไงแล้วก็มาส่งดวงจิตวิญญาณของคุณพ่อ นะ วันพรุ่งนี้อย่าลืมตั้งแต่เช้า เก็บอัฐิ อัฐิของ คุณพ่อไมตรีชิมหลวง แล้วก็จะได้บำเพ็ญบุญกุศล อยู่ที่บ้าน บ้าน ตองห้านี่แหละบ้านใหญ่ จะได้ตั้งกองบำเพ็ญบุญกุศลอยู่ที่นั่น เราจะได้ตั้งกอง กอง เรียกว่า กองบุญ หรือเรียกเขาอีกอย่างหนึ่งว่ากองปราสาทเพลิง สามกอง กองหนึ่งให้คุณพ่อไมตรีชิมหลวง กองหนึ่งให้ตระกูลชิมหลวงนี่แหละจะเป็นพ่อแม่ ปู่ย่าตายายและกองหนึ่งก็ให้ตระกูลเสียอวงศ์พ่อของคุณแม่ อุไรพรหรือนกน้อยอุไรพรคุณแม่ อุไรชิมหลวงนั่นแหละ ให้เป็นตระกูลเบิร์ด เอออ่า ก็ ขอบคุณ หน่วยงานทีมงานทุกท่านนั่นแหละไม่ว่าจะเป็น ศิลปิน หมอลำ จังหวัดอุดรธานีเนาะคุณแม่ประธานใหญ่ นะ ก็ โดย ท่านดร.พดุงศักดิ์หรือ ก็มีรถ ขอจอเจ็ดสี่สองหนึ่งอุดรธานีนะครับ แล้วก็คตเก้าหกห้าสามอุดรธานีกรุณาไปเลื่อนรถสักนิดหนึ่งนะครับ ก็จะ รถของท่าน อยู่ในบ้านใหญ่นะครับ แล้วก็ หกศูนย์สองห้าใช่ไหมลูก กรุณาไปเคลื่อนรถหน่อยนะ แล้วก็ ขอชอเก้าหนึ่ง นะครับกรุณาไปเลื่อนรถด้วยแต่ที่ ขอจอเจ็ดสี่สองหนึ่งนะอยู่บ้านใหญ่ แล้วคอตเก้าหกห้าสามอุดรธานีก็อยู่บ้านใหญ่เหมือนกันนะกรุณาไปเลื่อนรถด้วยนะครับ รถ ท่าน ก็จะได้ออกเพราะว่ารถจอดซ้อนกันอยู่ในบ้านใหญ่ นะครับ การประชุมเพลิงหรือว่าเผาจริงนั้น ถ้าเป็นเมรุชั่วคราว
เราลงเราลงเลยเนาะลงเลยเนาะ แค่บอลนะ
มาใคร ขึ้นมาแล้วทำกี่ทุ่ม
ไม่เกิดวันนี้ เดี๋ยวเอาของ
ไปถอยรถ
วันนี้พี่คิววันนี้พี่คิวไป กับวง
ไม่ได้ไปเลยอยู่ยาว
อยู่กับแม่
ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณบาท อ่า ก็ มี มีแต่ลูกๆหลานๆนะ ทีมงานที่อีสานเราแก่สาธุคุณพ่อ
เผาแล้วนะครับพี่น้องบัดนี้
พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระราช จริยคุณพรหมจริยคุณเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดท่านก็รอ รอที่จะเผาจริงนี่แหละดูตรงมันเผาจริง นะ เรียกว่า เป็นเผา เผาเผาเป็นเป็นตู้ นะเป็นเจ้าหน้าที่ทำเองเลย ไม่ให้เราเห็น